น้องแจงเขียนตัว R ลูกลากลงมาตรงๆ แล้วก็โค้งไปครึ่งหนึ่งค่อยๆโค้งนะใจเย็นๆนะลูก โค้งมาครึ่งหนึ่งโอเคแล้วก็ลากหางไป ลากหางไปข้างๆสิลูก สวยเลย แล้วตัว Y ทำยังไงนะลากลงมาตรงๆลากมันค่อยๆโค้งลูกโค้งโค้ง ลากลงไปก่อนลูกแล้วก็เลี้ยวขวา
ตรงไหน
เขียนใหม่ลูก ลากเฮ้ยแล้วโค้งโค้งโค้งก่อน โค้งเหมือนตัว U อะลูก โค้งโอเคโค้งโค้งแล้วก็ขึ้นมาโอเค แล้วก็ลากหางตรงกลางตัว Y มีหางตรงกลาง ลากลงไปตรงๆโอเค แล้วตัว U เขียนเหมือนตัว Y ตัวนี้เลยแต่ไม่มีหาง ถัดมาเขียน U ลากลงไป ค่อยๆนะโค้ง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 ได้แล้วลูกโค้งโค้งไปทางขวาลูก ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกต้องโค้งจากข้างล่างโค้งข้างล่าง โค้งขึ้นมา เขียน U ใหม่ลูก U ใหม่ตรงนี้นะเขียนตรงนี้นะ ตรงตรงลงไปตรงลงไป หยุดหยุด stop แล้วก็โค้งจากตรงจุดนี้โค้งไปทางนี้ โค้งไปทางนี้นะ โค้งไปลูกโอเคแล้วก็ขึ้นข้างบน โอเค ใช่ R Y U U เขียนตรงนี้เขียนตัวเล็กๆเขียนตัว R นะ R ใหม่นะขีดตรงๆลงไปลูกเขียนตัว R นะเอาตรงนี้พอลูกเอาตัวเล็กๆเอาตัวเล็กๆพอไม่ต้องตัวใหญ่ ขีดลงไปเป็น R โอเคโค้งครึ่งหนึ่ง โค้งครึ่งหนึ่งนะลูกนะโอเคแล้วขีดหางลงไป ขีดหางลงไป แล้วตัวนี้ Y โค้งเหมือนตัว U เลยตรงไปก่อนตรงลงไปก่อน ตรงลงไป แล้วก็โค้งขึ้นมาลูกจากตรงนี้โค้งขึ้นมาข้างบน แล้วก็ขีดเส้นตรงๆลงไปตรงกลางขีดตรงลงไปลูก โอเคตรงลงไปอีกตรงลงไปอีก โอเคแล้วตัว U ก็โค้งมาอย่างนี้ ตรงลงไปแล้วก็โค้งขึ้นมาลูกโค้งโค้งค่อยๆโค้งเลาะลากขึ้นมาข้างบน โอเค อีกตัวหนึ่งลูก ตัวหนึ่ง ตรงลงไป โค้งขึ้นมาลูกโค้งขึ้นมา ใช่โค้งแล้วก็ลากขึ้นมาเส้นข้างบน โอเค เขียนชื่อเสร็จแล้ว